สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับตักกี้ในวันนี้ตักกี้จะพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียธุรกิจค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปดูไอเดียธุรกิจนั้นเราไปหาอะไรรองท้องกันก่อนดีกว่าไปเลยนะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า เอ้ยนะนี่ไงเหนียวหมู จอดเลยนะจอดเลย สวัสดีค่ะ เอาเหนียวหมูชุดหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ เหนียวหมูหนึ่งชุดค่ะ
โอเคค่ะนี่นะคะ
40 บาทค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เหนียวนุ่มมากหอมด้วย เหมาะมากๆช่วงเวลาเร่งด่วนแบบนี้รถติดๆแบบนี้หาที่จอดก็ยาก ตัวนี้ใช้ได้เลย เดี๋ยวเรา ไปคุยกับเขาหน่อยดีกว่าไม่ธรรมดาเลยคุณผู้ชม อยากรู้เหมือนกันว่า เขามีวิธีการจัดการ manage กับธุรกิจตัวนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของเขาเลยดีกว่า ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงมือทำรวยในวันนี้ ตะกี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าของธุรกิจเหนียวหมู เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขานะคะว่าเขามีวิธีการจัดการบริหารธุรกิจของเขาให้เป็นข้าวเหนียวหมูที่ไม่ธรรมดายังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่เด่นเจ้าของเหนียวหมูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยดีเลยค่ะวันนี้เนี่ยอยากรู้จังเลยค่ะว่าทำไมถึงออกมาเป็นธุรกิจเหนียวหมูตรงนี้คะที่มาที่ไปมันมาได้ยังไงคะ
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยเหนียวหมูนะคะ เกิดครั้งแรกก็คือในอินเทอร์เน็ต ก็คือเหมือนกับว่าเราอยากจะหารายได้พิเศษให้กับ ครอบครัวคืออาโกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบว่าเหมือนกับว่าเราทำงานเกี่ยวกับ field ของคอมพิวเตอร์
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราลองหา product อะไรกันแล้วแต่ที่เราลองมาขายออนไลน์ดู เพื่อที่จะให้ลูกค้า pre-order แล้วก็เดี๋ยวมาให้อาโกทำแล้วก็เราจะได้เอาไปส่งจะได้แบบรับเป็นรอบๆอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็เลย set up แฟนเพจ Facebook แฟนเพจขึ้นมานะคะ เพื่อที่เราจะมาทดลองขายตัวของเหนียวหมู ก็คือข้าวเหนียวหมูทอดที่แสนธรรมดา
ค่ะ
ค่ะ บนออนไลน์ดู
เช้าๆ ในช่วงเวลาเร่งรีบแบบนี้ คนกรุงแบบเราๆ จะหาอะไรรองท้องกันทีก็ต้องคำนึงหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเวลา ความสะดวกรวดเร็ว หรือแม้แต่ที่จอดรถ วันนี้ตักกี้เลยพาคุณผู้ชมมาพบกับไอเดียเจิดกับร้านเหนียวหมู ที่เกิดมาเพื่อรองรับชีวิตคนกรุงโดยเฉพาะ
นึกถึงตัวของไอ้ตัวกล้วยทอดที่แบบว่ามีการหิ้วแล้วก็เอาไปขายไปเดินขายตามรถจริงๆแล้วอย่างที่บอกค่ะว่ามันไม่ใช่ว่าแบบไม่มีใครซื้อแต่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีใครทำแล้วเอาเดินไปให้เขาเพราะว่าเขาไม่สามารถลงมาได้
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเราก็เลยเกิดจากตรงนี้เราคิดว่ามันน่าจะขายได้เราเชื่อว่ามันขายได้
นอกจากจุดขายของเหนียวหมูจะอยู่ที่ความสะดวกของการบริการแบบ Drive Thru แล้ว เรื่องรสชาติของเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ ทั้งความหอมนุ่มชุ่มซอสของหมูทอด เข้ากันได้ดีมากๆ กับข้าวเหนียวนิ่มๆฟินสุดๆไปเลยล่ะค่ะ อันนี้ใช่ไหมคือเคล็ดลับของเรา
ค่ะ อุปกรณ์
อ๋อ อย่างนี้นี่คือพี่ใช้หวดในการนึ่ง
ใช่ค่ะ ตัวหวดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไม้ไผ่ที่เอามาใช้ทำแต่พอเวลามันนึ่งข้าวแล้วค่ะมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมัน แล้วก็บวกกับตัวของใบเตยเนาะทุกร้านใช้ใบเตยเหมือนกัน
อ๋อจริงเหรอข้างในคือใบเตย
ใช่ค่ะ ข้างล่างค่ะมันจะเป็นใบเตย
อ๋อไม่น่าแหละตอนทานไปหอมเชีย สำหรับรูปแบบของเหนียวหมูเขาก็มีหลากหลายให้เลือกกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Drive Thru ที่ตักกี้ซื้อไปทานแบบนี้ก็ถุงละ 40 บาท หรือจะเป็นแบบเซ็ตเดลิเวอรี่ใส่กล่อง กล่องกลางอยู่ที่ 120 บาท กล่องใหญ่ก็ 200 บาท นอกจากนี้ยังมีชุดเหนียวหมูเฉพาะกิจที่เหมาะสำหรับสั่งจำนวนมากๆในราคาประหยัด อ้อพี่เดินแอบกระซิบมาว่าเหนียวหมูทุกห่อประมาณเท่ากันหมดนะคะ เพราะมีการชั่งตวงทุกห่อไม่ต้องกลัวหรือน้อยใจว่าจะได้มากหรือได้น้อยต่างกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าธุรกิจตรงนี้นะคะไม่ธรรมดาจริงๆค่ะผู้ชมสำหรับนะคะเหนียวหมูตรงนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เดินมากๆนะคะ
ขอบคุณคุณตั๊กกี้เช่นกันค่ะ
ในสัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมติดตามไม่ได้นะว่าตะกี้จะพาคุณผู้ชมไปดูธุรกิจไอเดียเจ๋งๆอะไร ติดตามไม่ได้นะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ในวันนี้ตักกี้และพี่เดินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ